ไม่รู้ว่ามึงเป็นใคร
ก็ผมรู้อย่างที่คุณเขารู้แล้วว่าเออผมเป็นชายครับ
เออ เออ เออ
ใช่ไหม
เอองั้นก็ใช่แต่นั่นใช่อย่างสมมุติไง
อ๋อครับ
แต่ถ้าแกถามว่า ผมเป็นใครใช่ไหม
อ่า
อืมผมในที่นี้มันไม่ใช่ชานะ
ครับ
อย่างนี้ชางงไหม
รู้ครับ
เพราะชื่อเป็นชาแต่ชาถามผมเป็นใคร
ครับ ครับ
เพราะชาอยากรู้ผมเป็นใคร
ครับ
ถ้าพูดอย่างปรมัตถธรรมหรือพูดอย่างตามความเป็นจริงอ่ะ
ครับ
นี่ไม่ใช่ชา
ครับ
เพราะงั้นเมื่อไม่ใช่ชาก็ไม่ใช่ผมนะครับ งั้นชาจะมาถามว่าผมเป็นใครเนี่ยไม่ได้เพราะชานี้ประกอบด้วยดินน้ำลมไฟนะครับ
ครับ
ดินน้ำลมไฟมาจากไหนดินอย่างนั้นเหรอไม่ใช่หรอกดินที่เป็นอาหารนะครับ
อ่า
นะครับดินที่เป็นอาหารคืออาหารต่างๆเนี่ยนั้นประกอบด้วยดิน สสารพลังงานเช้ากินเข้าไปมารวมกันแต่ถ้าไปหายอดก่อนจะเป็นอย่างนี้ไปหาเหตุมันก็คือก็มาจากพ่อจากแม่มารวมกัน ชาอยู่ไหนอยู่อยู่ส่วนพ่อ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อยู่ส่วนแม่เหรอไม่ใช่แต่สิ่งที่เป็นชาเนี่ยก็เกิดมาจากอ่าพ่อกับแม่มาหล่อหลอมกันด้วยเหตุปัจจัยใช่ไหมไม่มีชาในนั้นเลย
อืม ไม่มีอย่างนั้น
งั้นชาบอกว่าชามาจากพ่อแม่เหรอก็ไม่ใช่อีกพ่อแม่มาจากไหนล่ะก็มาจากดินน้ำลมไฟแล้วมันสืบต่อเนื่องกันมาด้วยเหตุและปัจจัย
ไม่ใช่
มันชาก็คือ เอ่อท้องฟ้า อย่างนี้งงไหม
อืม
ชาชาก็คือภูเขาชาก็คือแม่น้ำชาก็คือสรรพสิ่งทุกอย่างที่บนโลกนี้เกิดมานั่นแหละชาเป็นหนึ่งในนั้น
อ๋อเหมือนกับเป็นหนึ่งในจักรวาลนี้
เออมันเป็นหนึ่งในในในเหตุปัจจัยทั้งจักรวาลเลยถ้าอธิบายมันก็คงยาวเรื่องไหมก็เหมือนกับว่าเอ่อ
อ่าครับ
ฝนตกอ่ะ ฝนตกในเขื่อนอ่ะมันมี ฟองน้ำเกิดขึ้นใช่ไหม
ก็คือ
ปุ๊บแล้วดับใช่ไหม
ดับ
แล้วฟองน้ำมันเกิดขึ้นมาบอกว่าฉันเป็นฟองน้ำหรือฉันเป็นใคร
ไม่รู้
มันก็คือ เหตุปัจจัยของธรรมชาติที่กระแทกลงมาแล้วเกิดเป็นฟองน้ำขึ้นมา
ครับ
แล้วมันก็ดับไปตามเหตุปัจจัย
ใช่ครับ
มันไม่ใช่ว่านี่คือชานี่คือมหานั่นคือท่านมาปเรียนมันไม่ใช่ทุกอย่างมันมีเหตุปัจจัยและให้ค่าสมมุติ
อ่า
เพราะจะบอกว่าเราเป็นใครเราคือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมาประกอบกันด้วยสังขาร
อ่า
อย่างเช่นดินน้ำลมไฟเป็นต้นจนกลายมาเป็นชาและชาก็เข้าใจผิดว่านี่คือชา
ครับ
พอชาเข้าใจผิดว่าไอ้ดินน้ำลมไฟหรือสังขารที่มาประกอบกันเป็นชาเนี่ยนะครับอ่าเป็นตัวชาใช่ไหม
ครับ
เวลาใครมากระทบตัวชาชาก็มีตัวตนให้เจ็บปวด
มีตัวตนใช่ใช่
มีความใจพอใจมีตัวตนให้ไม่พอใจใช่ไหมความพอใจไม่พอใจเกิดจากตัวตนที่เข้าใจหลงยึดว่าเนี่ย
นี่เป็นตัวเรา
ตัวกู
โอเค
เนี่ยจริงๆเนี่ยเออที่แกถามว่าผมเป็นใครก็นี่ไงมาจากเหตุปัจจัยที่มาจากดินน้ำลมไฟมาประชุมด้วยก็เรียกว่าสังขาร
ครับ
เพราะงั้นเราเอาสังขารมาเป็นตัวตนนี่ไม่ถูกสังขารไม่ใช่ความคิดสังขาร
ครับ
ความคิดก็เป็นสังขารของของกายของอายตนะ เสียงก็เป็นสังขารทางทางหู รูปก็เป็นสังขารทางตา กลิ่นก็เป็นสังขารทางจมูก รสก็เป็นสังขารทางลิ้นเข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นแต่ทั้งหมดนั้นนะสังขารเล็กมารวมเป็นสังขารใหญ่ก็คือเป็นรูปประกอบด้วยรูปนามรูปนามเป็นสังขารนะครับรูปนามประกอบด้วยวิญญาณ
เข้าใจ ครับ
ประกอบด้วยจิตประกอบด้วยอวิชชาอะไรก็แล้วแต่ก็ว่าไปเพราะงั้นถ้าเราเข้าใจแล้วชี้แจ้งแทงตลอดไป ก็จะรู้ว่าอ๋อเราไม่ใช่ใครไม่ใช่เราด้วยมันเป็นแค่สังขารที่เกิดขึ้นมาแล้ววันหนึ่งก็ดับไปเหมือนกับไอ
ครับ ฟองน้ำ
เอ่อไอ อะไรนะฟองน้ำที่มันเกิดขึ้นมาอย่างนั้น
ฟองน้ำที่เกิดขึ้นมา
เข้าใจไหมครับ
ใช่ครับ
ถึงไม่เข้าใจก็ยังน้อยก็ยังล่องได้เออเราเป็นใคร
แล้วเป็นเป็นร่องครับ
นะ
พอเข้าใจว่าเราเป็นใคร
โอเค
ของครับ